สวัสดีครับครับมื้อนี้เชียงยาพาเลาะก็ได้มาสิมาสรุปตัวเลขเด้อครับเด้อเมื่อวานนี่ผู้ใดโชคได้หมานแน่ก็ ก็ยินดีนำครับครับ แสดงความยินดีนำครับผู้ใดโชคได้หมานเนาะครับ ครับคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เชียงยาเด้อครับเด้อครับ ให้สุขโชคมันหมาน ทุกผู้ทุกคนเด้อครับเด้อครับ ติดตามเชียงยาพาเลาะไปนำกันครับ ครับก็มีหลายสำนักอยู่ครับเขาครับ ครับ ซุ่มหลุดไกลก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะติดตามต่อไปครับ คลิปหน้าก็สิ งวดวันที่หนึ่งก็สิได้หามาอีกแล้วครับครับ หามาให้ เอฟ ซี เบิ่งครับ เลขตัวใดแน่ดีสำนักใดแน่ดีก็ คอมเมนต์เข้ามาเด้อครับเด้อครับเชียงยาสิได้ไปติดตามมาให้ครับ สำหรับชุดนี้ก็สิเป็น คลิปสรุปแล้วครับคลิปสรุปเนาะ หมู่บ้านนี่ครับครับ ครับเข้าไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ครับนี่คลิปสรุปเนาะครับเนาะ ครับ อันนี้เชียงยาบ่ได้ลงครับ ชุดนี้เชียงยาบ่ได้ลง เชียงยาบ่ได้ลงเนาะครับ ชุดของปู่ขุนครับ ชุดต่องวดของปู่ขุนครับ งวดวันที่สิบหก พฤษภาครับ เป็นชุดแรกของเชียงยาเลยครับ ชุดแรกชุดคลิปแรกเลยครับ ครับ ผู้ใดเข้าไปเบิ่งก็สิเห็นนำกันเนาะครับเนาะ ครับ ติดตามของปู่ขุน ครับ อันนี้โค้งสุดท้ายของปู่ขุน ปู่ขุน โค้งสุดท้ายมาเชียงยาก็บ่ได้ลงดอกครับนี่ครับ ครับ อันนี้เชียงยาบ่ได้ลงครับ อันชุดต่องวดของปู่ขุนเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นก็ให้มาศูนย์สามเพิ่นก็วงกลมมาให้ศูนย์สามแล้วครับ ครับ มันก็เข้าศูนย์สามพอดีพอดีเลยครับเนาะ ครับ ศูนย์สาม ครับ มันก็เข้าพอดีแล้วครับศูนย์สาม ครับ เชียงยาก็ได้ลงอยู่ชุดนี้ครับ ของปู่ขุนเนาะครับเนาะ อันนี้ชุดของปู่ขุน ชุดต่องวดของปู่ขุนล่ะครับ อันนี้ของหลานชายเมืองอิสราเอลล่ะครับ หลานชายเมืองอิสราเอลเนาะครับเนาะครับ อันนี้ก็เป็น หลานชายเมืองอิสราเอล ชุดแรกของเพิ่น นี่ครับชุดแรกของหลานชายเมืองอิสราเอลเนาะครับเนาะ ครับ ครับหลานชายเมืองอิสราเอลชุดแรกนะครับเด้อนี่ครับ ชุดแรกครับ หลานชายเมืองอิสราเอลเนาะครับเนาะครับเพิ่นก็ให้มาศูนย์แปด ศูนย์แปดเพิ่นวงกลมมาให้เนาะครับเนาะก็มีเลขห้าหนึ่ง แปดเก้าครับ ห้าแปดนะครับเพิ่นให้มาเลขสามตัวเพิ่นจับคู่มาให้ก็ ก็มีศูนย์หกสามแหละครับศูนย์หกสาม แปดศูนย์สามแหละครับมันออกเก้าศูนย์สามนาะครับเนาะเกือบถือครับ เกือบสมัยถือซื้อขึ้นซื้อลงก็สิได้ตัวนี้ครับ แม่นเนาะ ซื้อขึ้นซื้อลงก็ถือว่าดีครับ อันชุดแรกนะครับนี่ ชุดแรกของหลานชายเมืองอิสราเอลครับครับ ก็เพิ่นให้โค้งสุดท้ายมาครับเนาะ หลานชายเมืองอิสราเอลเพิ่นเขาเขามากครับเพิ่นก็จับตัวเก่ามาเนาะ ครับเนาะ ศูนย์แปดหนึ่งสองครับโค้งสุดท้ายของเพิ่น ศูนย์แปดสามนะครับ ก็มันออกศูนย์ ศูนย์สามนะครับเนาะเก้าศูนย์สามครับ ก็ อันนี้เป็นเลข หลานชายเมืองอิสราเอลเนาะครับเนาะ ติดตามไปเรื่อยๆครับติดตามไปน้ำกันเรื่อยๆครับ หลานชายเมืองอิสราเอลครับ ของเพิ่นก็ดีเติบอยู่ครับนี่ เก้าศูนย์สามมันก็เข้าศูนย์สามแหละครับครับตัดเหรียญเอาเพิ่นก็วงกลมมาให้เนาะครับเนาะ เข้าศูนย์สาม เลขแปดกับเลขเก้าบ่เข้ากะยาหัวหามันนะครับ ครับเอาศูนย์สาม ของเพิ่นก็เข้าครับ ครับอันนี้เป็นเลขพ่อแขกเทวดาเนาะครับเนาะ เลขพ่อแขกเทวดาเพิ่นก็บ่ ให้มา เด่นมาให้กับสามกับหกแหละครับเพิ่นก็เข้าเลขสามอยู่ครับเนาะครับมันออกศูนย์สาม ครับเพิ่นก็ให้หกสาม สามเจ็ดมา ลักษณะนี้แหละครับ อันนี้ของพ่อแขกเลขเทวดาเนาะครับเนาะ อันนี้พ่อ อันนี้เลขหลานหลานเมืองนอก หลานเมืองนอก เลขหลานเมืองนอกเกาหลีแหละครับครับ เพิ่นก็ให้เลขวิ่งมาศูนย์กับแปดแหละครับจับคู่มาให้เพิ่นก็จับคู่ว่าแม่นเนาะครับเนาะ เพิ่นให้สี่ศูนย์ศูนย์สี่ครับมันก็ ก็คือยังว่าแหละครับผมก็ได้บอกแล้วครับเลขวิ่งเพิ่นเข้าตลอดเข้าทุกงวดครับ เลขหลานเมืองนอกครับ อันนี้เลขเล่าเข้าตลอดเลขวิ่งเด้อครับเด้อ ครับเลขวิ่งมาเพิ่นก็ให้ศูนย์กับแปดแหละครับ เลข วิ่งเพิ่นดีตลอดนะครับเด้อ จับไว้ เบิ่งไว้ครับ อันนี้ปูขุนตองงวดเพิ่นก็เข้าศูนย์สามเนาะก็เบิ่งแล้วครับนี่ศูนย์สาม ศูนย์สามเต็มเต็มวงกลมเลยปูขุน ครับก็สิได้ไปตามต่ออยู่ครับปูขุน เลขเพิ่นแม่นดีครับ ครับ เด็กแม่นอยู่ปู่คุณ ครับ อันนี้ก็เป็นของ ปู่เจ็ดสองล่ะครับ ปู่เจ็ดสอง ก็ ผมก็ได้เกินไปแล้วนะครับว่าเพิ่นก็ให้มา เลขเด่นเพิ่นก็ให้หกกับหนึ่งครับ เลขล่างเพิ่นก็ให้มา ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกครับ บ่ฮอดศูนย์สามเนาะครับเนาะครับบ่เป็นหยังบ่ฮอดศูนย์สามถือว่าโอเคอยู่ครับถือว่าดีครับ งามครับ ถือว่าดีอยู่เนาะครับเนาะเลขตารางของปู เจ็ดสองนะครับเด้อสันเฮาจับเอาในนี่ของเพิ่นนี่เข้าหมดกูตู้ครับ เลขศูนย์สามก็มีครับศูนย์สามเฮาจับเอาศูนย์สามก็ได้ครับเพิ่นบ่เพิ่นให้บ่ฮอดศูนย์สามครับ เพิ่นให้ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกครับ ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะตามต่อคือเก่า ครับเชียงยาก็สิได้ตามต่อมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ลึกลับนี่เชียงยา บ่ได้ลงครับ ปูนี่เชียงยาบ่ได้ลงครับ อันปูขุนคงสุดท้ายของ ของปูขุน โค้งสุดท้าย ก็บ่เข้าครับ โค้งสุดท้ายของปูขุนนี่เข้าอยู่ครับแต่ว่าผมบ่ได้ลงครับ เก้าศูนย์สามเต็มเต็มเลยครับนั่นนะครับ ผมบ่ได้ลงเนาะครับเนาะเสี่ยงยาก็บ่ได้ลง ขอโทษขอโทษ ขอโทษ เอฟ ซี ครับ งวดหน้าก็สิบ่ลืมดอกครับช่วงนี้มันก็ยากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะครับเนาะ ครับ เทิงสิเอาทางใดแหน่เทิงสิเอาทาง เฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับอันนี้ปูสายล็อกนะครับเด้อปูสายล็อกครับ ปูสายล็อกครับ วัดป่าในเมืองอุดรพุ่นล่ะครับครับเพิ่นให้วิ่งสามก็เข้าสามครับ ปูสายล็อก เพิ่นให้วิ่งสามมาก็เข้าสามแล้วครับเข้าสามเต็มๆแล้วครับครับ เพิ่นจับคู่มาให้ก็เพิ่นบ่ได้วงกลมมาให้เนาะครับเนาะมันออกนอกวงกลมศูนย์สาม เลขปูสายล็อกก็ถือว่าบ่หลายครับ ก็ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะศูนย์สามของเพิ่นก็มีครับ ครับ ก็ วงกลมมาให้ก็เก้าแปดนะครับมันก็บ่เข้าเนาะครับมันออกเก้าเก้าครับ ผู้เดียวกันหมุนครับ บ่บ่มีหลายคนหมุนผู้เดียวหมุนครับเลข งวดนี้ มีแต่เก้าอย่างเดียวครับ ครับก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะเพิ่นเข้าอยู่นี่ครับนี่ ถือว่าโอเคติดตามไปนะครับเด้อปูสายล็อกครับปูสายล็อก วัด ใหม่ในเมืองอุดรครับปูสายล็อกให้วิ่งสามครับโอเคเข้าครับ งาม อันนี้ชุดล็อกเงินล้านปูขุนครับ เพิ่นให้วิ่งศูนย์กับเก้า แม่นอยู่ครับแม่นครับ ปูขุนนี่ถือว่าแม่น ชุดล็อกเงินล้านของปูขุนงวดวันที่สิบหก หกหกนะครับเด้อ ครับ เพิ่นให้เก้าแปดมา ให้แปดเก้าเก้าแปดแล้วครับก็ว่าเขาเลขวิ่งเพิ่นขาถือว่าโอเคอยู่ครับศูนย์กับ ศูนย์กับเก้าครับ เข้าหมดทุกตัวครับทั้งบนทั้งล่างแหละครับมันออกศูนย์สาม เก้าศูนย์สาม เพิ่นให้เก้าเฮาก็วิ่งเอาเก้าครับแต่ว่าเพิ่นจับคู่มาให้แปดเก้าเนาะครับ ครับถือว่างามครับครับ อันนี้เลขเกลำไยบ่ได้เข้าอืม อันนี้ปูบ้านดุงครับปูบ้านดุงเนาะ เป็นแหล่งใหม่ของเชียงยา เลขเพิ่นให้มากอะหกกับศูนย์ล่ะครับ วิ่งบนไปทั้งบนทั้งล่างครับหกกับศูนย์เนาะ ครับ ก็เลขวิ่งมันเข้าอยู่ครับศูนย์ครับ เลข ปูบ้านดุงเพิ่นก็บ่หลายตัวเนาะครับเนาะ จับคู่เอาครับ จับ แต่ส่วนมากเพิ่นสิจับบ่ค่อยแม่นนะครับ เอาเป็นเลข วิ่งดีกว่าเนาะครับเนาะ ครับ อันนี้ปูขุนรอเงินล้าน ครับก็มีมีแค่นี้แหละครับ ครับมีทั้งหมดทั้งมวลก็ มี หลายสำนักอยู่ครับที่เขาเนาะครับเนาะ ครับ ก็อย่าลืมเด้อครับเด้อครับกดติดตามไว้แน่เชียงยาพาเลาะ ก็นี่งวด งวดต่องวดนะครับเด้อ เดี๋ยวเชียงยาก็สิไปเอาน้ำเพิ่น <coughs> โทรศัพท์ไปเอาน้ำปูด้วยดอก ครับ นี่ต่องวดของปูงวดวันที่สิบหกเด้อครับเด้อ ของเพิ่นเข้าศูนย์สามครับเลขเพิ่นบ่หลายตัวจักเม็ดครับ บางคนก็สิว่าเออเลขปู่ขุนหลายตัวมันแม่นครับเพิ่นให้มาเพิ่นให้มาเน้นๆนะครับ เพิ่นให้มาเฉพาะเน้นๆเลยครับ ศูนย์สามนะครับ อันชุดเชียงยาบ่ได้ลงนะครับงามคักอยู่ครับ เก้าศูนย์สาม นี่ครับ ที่โค้งนี่ครับเชียงยาบ่ได้ลง เสียดายอยู่ครับเชียงยาก็อยากเฮ็ดให้หน้าเนาะครับเนาะ เพื่อสิได้ลง เพิ่นก็ส่งมาให้เมื่อวันที่สิบหกแล้วครับประมาณเที่ยงครับ มันก็ส่งลงบ่ทันแล้วเนาะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเชียงยาพาเลาะก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วนะครับเนาะ ตามต่อกันครับคลิปหน้าเนาะครับเนาะครับ ขอให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อมันหมาน รวยๆครับ สวัสดีครับ